สวัสดีครับ EasyHairCut โดยอาจารย์ธนกฤตคลิปนี้อาจารย์ก็จะพาไปดูไปชมกรรไกรและก็มาพูดคุยกับกูรูกรรไกรที่มีความรู้ทางด้านกรรไกรและมีกรรไกรที่มากที่สุดนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหากรรไกรดีๆเอาไว้ตัดผมสักตัวนะครับ เมื่อฟังคลิปดูคลิปนี้แล้วก็สามารถตัดสินใจเลือกกรรไกรคู่กายได้เลยครับพร้อมแล้วเราไปฟัง ไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอสวัสดีเฮียวิโรจน์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับครู
นะครับ
อาจารย์ดุล
เป็นไงครับบรรยากาศ เห็นกรรไกรแล้วนะครับ อยากไหมครับ
อยากมาเยี่ยม
<laughs> อยากมาเยี่ยมครับอยากมา
อยากมาเช็คอินครับ
จับนะครับเพราะว่าทางร้านเฮียเขามีให้ลองใช่ไหมครับให้ลองทุกรุ่นนะครับแล้วก็เฮียสามารถแนะนำ
ได้จับต้อง ทดสอบก่อน
ทดสอบว่าชอบรุ่นไหนรุ่นไหนชอบอันไหนก็สามารถที่จะ ตัดนะฮะแล้วก็ดูว่าอันไหนคมขนาดไหนยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับเราพอใจนะครับเห็นว่ามี หลักหมื่นก็มีใช่ไหมครับ
ใช่หลักหมื่นหลายหมื่นก็มี
โอ้โหนะครับ เมื่อกี้ผมจับหลักหมื่นแล้วรู้สึกว่า อยากครับ
อยากได้
<laughs> อยากได้ มันมีนุ่มครับตั้งแต่โคนจรดปลายโดยเฉพาะ เราชอบเทคนิคกรรไกรสไลด์ texture หรือว่าสับขนาดอะไรต่างๆเนี่ยคนซอยผมจะเข้าใจว่าถ้ากรรไกรนะครับที่ดี ก็ต้องคมตั้งแต่โคนจรดปลายใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ
อืมใช่ถูกต้องครับผม
ตอนนี้นะครับที่ขายดีที่สุดนะครับก็คืออันไหนครับเนี่ยเป็นโทนี่ไหมฮะ
ก็ราคาไม่แพงมาก ตัวนี้อย่างโทนี่กายผมขายมาก็ตอนนี้ก็อาจารย์ก็รู้แล้วร่วม30 กว่าปี
นะครับ
ลูกค้าก็ยังติดมันถ้ามันไม่ดีพอใช้ในอเมริกาตัวนี้อเมริกาซึ่งในจีนอะไรกันอะไรเยอะแยะไปหมดที่ขายถูกแต่ของเราคุณภาพดี
โทนี่นะครับโอ้โหนะครับ อืมครับ
อาจารย์รู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> อาจารย์ใช้มานานแล้วนะรู้อยู่แล้วนะเพราะมันพวกนั้น
<laughs> ถ้าโทนี่แอนกายนะครับเฉพาะแนะนำให้ลูกค้าหรือลูกศิษย์นะครับ
ครับ อืม
น่าจะ300กว่าคู่นะครับเฮียตั้งแต่
อ่าใช่ใช่
โอ้
รู้จัก
ใช้ตั้งแต่
พระเจ้า
กับเฮียมานะ
รู้จัก
จอร์จ
ครับเพราะว่าโอ้โหแบบพอได้จับปุ๊บเนี่ยแค่
มันยอดมาก
ความคม
แนะนำบอกใช่ครับบอกอุ้ยคมมากเลยครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าสั่งกรรไกรนะครับไม่ว่าจะทางร้านหรือกับทางผมเนี่ยส่วนมากผมจะพูดเล่นว่า ซื้อกรรไกรแถมพลาสเตอร์
เนี่ยคือความคม
ใช่ครับเพราะว่า ความเคยชินที่มันไม่ค่อยคมนะครับเราจะออกแรงแต่พอนะครับแต่พอเราอันนี้ไม่ต้องออกแรงมากครับแค่เบาๆนะครับคลิปเดียวครับ
อ่า ไม่ค่อย นิดเดียว เลือดไหล
เลือด <laughs>
แต่พอ มันเป็นของเรา
ใช่ใช่ครับต้องเอาเลือด
มันต้องได้เลือดก่อนได้เลือดก่อน
ต้องเอาเลือดก่อนเอาเลือดทาก่อนเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ใช้กรรไกรมานะครับตั้งแต่เฮียแนะนำมาไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับพอเอาไปใช้ต่อนะครับความคมมันก็อยู่ได้นาน
ใช่
เราไม่ต้องได้รับแล้วถ้าเกิดว่ารุ่นที่แพงๆเนี่ยเห็นว่าต้องเอาส่งมารับที่ร้านหรือว่าไปรับตรงไหนบ้างครับเฮีย
ส่วนมากก็เขาจะให้ความมั่นใจกับเรา
อืมอืม
ส่งมารู้ว่ามาทำกับเราเรามีช่างที่มีความชำนาญ
อืม อ่าครับผม
ที่ว่าถ้ากรณีไม่ได้เสียหายมาก
อ่าอ่าครับ
แล้วก็เราก็แก้ได้ดีแต่ถ้ามันมีปัญหามากจนเกินไปหรือหนักเนี่ย
ครับ อ่า ทีมันหล่นมันบิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราก็ เช่นแพงหน่อยเราก็จะอาจจะต้องส่งไปที่เมืองนอกในการทำมัน
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่ไม่ได้แพงมากอย่างโทนี่เราแก้ให้ดีได้เพราะว่าเราถือว่า
อ๋อครับ
เป็นเหล็กในราคาที่จับได้แล้วก็แก้ไขได้ง่าย
อ่าครับผม อืม
แต่ถ้าแกยิ่งแพงเท่าไหร่เราก็จะแก้ยากขึ้นแต่เราก็แก้ได้
ครับ อ๋อนะครับ
มีบริการ
ก็ทั้งก่อนนะฮะแล้วก็หลัง service ให้ได้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ
ได้หมดเลยอะไรทุกอย่างมีครบเช่นเม็ดตุ่มกันกระแทกยางปะเก็นด้านในทำความสะอาดกรรไกรถึงว่าจะเป็นค้นละแบรนด์มาให้บริการให้เราก็หลายคนนะ
อ่า อืม โอ ครับ ใช่ครับ
อย่างผมได้มีลูกค้าซื้อจากที่อื่นมาก็มาให้ลองซ่อมผมก็ซ่อมคือ10 วัน แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเขาก็ชอบ
อ๋อครับ ใช่ครับอย่างหนึ่งครับคือเวลาที่ใช้ไปไอ้ตุ่มตรงเนี้ยบางคนอาจจะเผลอแล้วก็ทำหายเอ๊ะทำไมกรรไกรมันดังแต๊บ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 บอกอาจารย์ดูหน่อยที่มันเป็นอะไรครับอ๋อ
หาย ก็ต้อง มีอันนี้มีอะไร
ตุ่มนี่หายไปครับนะฮะนี่ก็มีอะไรแต่ต้องเป็นเบอร์และก็รุ่นตรงกันครับที่เคยซื้อไปบางทีสั่งเฮียไปแล้วเอ๊ะมันใส่ไม่ได้เพราะมันคนละเบอร์กันนะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้ามาทางร้านนะครับก็สามารถถือนะครับ
มีอะไร ของมัน นะให้ตรงกัน ผิด ใช่คนละเบอร์ แล้วมาลองใส่ได้เลย
ถือมาใช่ครับมาลองว่าให้มันตรงกับเบอร์
เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดไซส์เนี่ยโอกาสที่ใบมีดจะเกินออกมาตรงนี้คราวนี้เวลาเกินมาเราจับเนี่ยมันก็จะบาดมือก็เลือดไหลละเพราะฉะนั้นการตัดเหมือนกันเราก็จะไม่เกิดความประมาทแล้วก็ไม่คมอย่างที่คิด
อ๋อใช่ใช่ครับ มันจะบาดมือใช่ครับ ใช่ครับสังเกตว่าปลายมันจะพอดีกันนะครับถ้ามันหลุดหรือว่า
ต้องพอดี เข้าล็อกพอดีถูกต้อง
มันก็อาจจะเกยกันมานะครับในรูปเคยรูปเสร็จผม <laughs> เลือดไหลนะครับ
ใช่ เลือดไหล เลือดไหล
นะครับ
ถ้าปกติแล้วเราใส่ยางปั๊บเราจับเนี่ยไม่เลือดไหลแต่ถ้าเราเขาใส่ผิดไซส์เรารูดงี้ปั๊บเลือดไหลเลยเพราะว่า
อ๋อ อืม อ๋อ
ความคมมันเกินออกมา
ใช่ครับอันนั้นสำคัญเลยนะครับ
นี้บางคนไม่รู้ไปซื้อออนไลน์มาใส่ปั๊บรูดอ๋อตายไปเย็บ3 เข็มอะไรเงี้ยก็ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายที่เสียจากการรักษาครับ
เออเออเออใช่ใช่ครับส่วนหนึ่งอืม เมื่อกี้นี่ครับผมมาผมลองนะครับอันนี้ของอะไรนะครับเฮีย
อันนี้จะเป็นโตเกียวซากุระครับ
ซากุระนะครับ
ซากุระของที่ร้านซึ่งเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าก็รู้จักมานานแล้วเราขายที่ร้านมานาน
นะครับ ปกตินี่ที่ร้านแล้วก็ในคลิป YouTube ที่ผมทำผมจะใช้โทนี่เอ็นกายนะครับ
จนนี้ไกลถูกต้องครับ
ก็ลูกศิษย์ก็จะโทรมาถามบ่อยครับเวลาดูว่าอาจารย์ใช้กรรไกรยี่ห้ออะไรครับก็จะแนะนำครับโทนี่เอ็นกายนะครับ
โทนี่ AS ครับ
แต่ทีนี้นะครับ ก็จะมาเล่น
Japan
เจแปน <laughs>
ไปญี่ปุ่น นี่ไปญี่ปุ่นนี่อเมริกา
ครับอันนี้ซากุระใช่ไหมครับเนี่ยซากุระซึ่งความคมครับความคมก็จะมีความคมมากกว่าโทนี่เอ็นกายนะครับ
ใช่ครับซากุระโตเกียวซากุระ มากกว่าใช่นิ่มนวลกว่า
เมื่อกี้ได้สัมผัสลองตัดเสร็จแล้วนะครับคู่นี้ผม F เรียบร้อย นะครับแล้วก็จะได้ไปรีวิวต่อนะครับอันนี้เอฟเรียบร้อยนะครับคู่นี้ทั้งกรรไกรตัดกรรไกรฟันอันนี้กรรไกรฟันเขาออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย
<laughs> ครับผม ได้ครับ ตอนนี้ออก30ถ้ารุ่นนี้นะรุ่นนี้ออก30สำหรับคนที่ต้องการความเร็วและไว
30% ใช่ครับจะสังเกตดูว่าฟันเขาจะ
งานจะไว ออกแบบมาเพื่อที่จะใช่เพื่อเวลาเรากดเข้าไปในเส้นผมที่มีความหนามันจะเจาะเข้าไปโดยที่ไม่พลิก
โค้งนะครับ อ๋อนะครับเนี่ย
ที่ทำความโค้งของกรรไกรมานะเหตุผลว่าญี่ปุ่นเขาจะนิยมเกาหลีนิยมเพราะว่าเวลาโค้งมัน ปุ๊บมันเจาะเข้าไปเลย
อ๋อมันก็
แต่ถ้าตรงเนี่ย
ล็อกเลยนะครับ
มันจะผมจะหนาปั๊บมันจะทำให้ผมมันพลิก
อ๋อนี่คือเหตุผลที่มันโค้งล็อกเลยนะครับเหมือนเกี่ยว
ที่มันโค้งใช่เพื่อให้เจาะ
ข้าวแล้วล็อก
อ๋อถูกต้องใช่ใช่ใกล้เคียง <laughs> ใกล้เคียง
นะครับนี่คือสาเหตุนะครับถ้าเกิดว่าออกประมาณ30งานเราก็จะเร็วขึ้นเนาะนะครับแล้วก็เขามีความคมถ้ากรรไกรไม่คมเวลาสับลงไปเนี่ยมันจะเป็นบ้างเป็นขั้นนะครับเหมือนกับว่าเป็นรอยเป็นร่องชัดเจนเลยทำให้แบบว่าเราสไลด์ไม่ได้ไม่สวยนั่นเองนะครับ
เร็วขึ้น ใช่ เป็นรอยมีข้อขั้นเป็นข้อต่อ ใช่ครับ ปกติแล้วเราอาจจะใช้30เพื่อเปิดเพื่อให้ไล่เร็วแล้วเสร็จเรามาเก็บละเอียดด้วย 3% หรือ 5% 10% ก็ได้เพราะจะมีลดเปอร์เซ็นต์ลงเรื่อยๆ
อ๋อมี 3%
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซึ่งจะมีอัตราส่วนของความลื่นที่ค่อนข้างจะสไลด์ดี
ก็คือผมออกน้อยนะครับ
แล้วตัวพวกนี้น้อยแล้วจะทำลดรอยต่อเส้นผม
อ๋อ
คือเชื่อมเลยเวลามันมีขั้นเพราะการตัดกรรไกรเยอรมันหรือกรรไกรบางยี่ห้อที่ตัดแล้วมันจะมีเส้นแล้วเวลาเราสากสังเกตลูกค้าผมจะฟู
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีตัวลดรอยต่อเราไล่ลดรอยต่อผมจะไม่ฟูไม่มีรอยชี้
ก็คือผมเหมือนเป็นขาตั๊กแตนดีดฟูขึ้นมานะครับอย่างที่ลูกค้า
ใช่ก็จะไม่มีปกติตัวนี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว
ที่ลูกค้าแบบว่าเอ๊ะฉันไปตัดผมร้านนี้สับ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  มากลับบ้านไปผมฟูหมดเลย
ใช่ก็เรียกว่าทำให้ผมแตก
<laughs> ผมแตกนะครับแล้วก็ฟู
ผมแตกเนื่องจาก ความคมของกรรไกรไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ใช่ แล้วก็ไม่สามารถเชื่อมรอยต่อของโปรตีนเส้นผมที่ปลายได้ส่วนการเชื่อมมันก็อยู่ที่กรรไกรยิ่งคมเท่าไหร่ยิ่งเชื่อมได้
ครับ อ๋อ อ๋อนั่นแหละครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้าน
ทำไม ลูกค้าที่ไปตัดผมแพงๆ อุปกรณ์ดีๆแล้วผมเขาไม่ฟูไม่ชี้แล้วก็ผมเรียงเส้นสลวยไม่ว่าจะสร้างวอลลุ่มความทุยอะไรต่างๆผมเป็นต่อเชื่อมกันโดยที่แบบไม่โดดเป็นบ้างหรือว่าไม่ปึ๊กซึก
ต้องดีด้วย ถูกต้องใช่ ใช่ ถูกต้องอาจารย์รู้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> ใช่ครับถูกต้อง
ครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับหลังจากที่ ย้ายจากศูนย์รามไปก็เกือบ7 ปีแล้วนะครับก็ไม่ได้มาที่ร้านเฮียเลย
ยินดีต้อนรับครู
มา อีกทีนึงครับบรรยากาศแบบว่าโอ้โห
ยินดีต้อนรับครู
นะครับดูความอลังการแบบเปลี่ยนไปเลยครับเฮียนะ
ร้านก็ ตกแต่งสวยนะครับ
วันนี้ผมมีของมาฝากเฮียด้วยครับเพราะว่า
ได้ครับ
ไม่ได้มาหานานแล้วนะครับขอมอบให้เฮียครับให้เฮียสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับครู
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับก็ สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมนะครับ ในร้านคลองตันเทรดดิ้งให้เฮียฝากแนะนำร้านแล้วก็ที่อยู่คร่าวๆนะครับ
อ๋อได้ครับก็ว่างแวะมาดูครับว่ากรรไกรอะไรที่มันเยอะแล้วได้ลองได้จับได้สัมผัสซึ่งที่ไหนก็น่าจะไม่มี
เวลามา
การได้ลองได้สัมผัสคือการได้เรียนรู้ว่ามันจะเหมาะกับมือเราไหม
อืมใช่ครับ
โครงสร้างของมือนิ้วมือทุกคนไม่เท่ากันการซื้อโดยที่ไม่ได้เห็นสินค้ามันทำให้เราไม่ได้เลือกนะถ้าเราได้จับได้เลือกเราก็จะได้
อ่า อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ
สิ่งที่ดีเอาไปใช้ครับผม
ว่าเราถนัดไหมรุ่นนี้แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ความโค้งความตรงความมนนะครับทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ใช่ใช่ โครงสร้างของนิ้วโครงสร้างน้ำหนักต่างๆมาลองได้มีทุกไซส์ให้เลือก
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีน่าจะมีกรรไกร มากที่สุดละ
อ่าใช่ครับ
<laughs> ไม่อยากจะโม้ว่าน่าจะมากที่สุดในเมืองไทยเนาะ
<laughs> ใช่โอ้โหสุดยอดก็จะได้เห็นนะครับที่ผมถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เลือกได้ตาม ที่อัธยาศัยจริงๆนะครับก็
อัธยาศัย ได้ลองได้จับแล้วเวลามาเลือกเราไม่ได้ให้ตัวนั้นไปเราหยิบตัวใหม่ให้
อ่าใช่ครับ อืมครับผม
เราจะให้ลองจะชอบแล้วหยิบตัวใหม่ให้ <laughs> ไม่ให้ตัวลองไม่เหมือนที่อื่น
<laughs> อ่า
ให้ลองเอาตัวนั้นไปเราไม่ใช่เราหยิบตัวใหม่
อ๋อเออเรามีของ
ให้เราสบายใจด้วยว่ามีสต็อกสินค้า
ใช่ครับเออของคุณได้ของใหม่แน่นอนนี้นะครับ
ใช่ได้ของใหม่แน่นอน
งั้นก็วันนี้ฝากขอบคุณเฮียมากนะครับนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครูขอบคุณมาก
ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เช่นเดียวกันครับขอให้ครู แข็งแรงเช่นเดียวกันนะมีลูกศิษย์เยอะๆครับ
ครับผมครับผม
<laughs> นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับก็ได้ความรู้จากกูรูกรรไกรไปเต็มๆเลยนะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ตรงใต้คลิปนะครับ ก็พบกับ EasyHairCut ได้ใหม่นะครับนำสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสู้ๆนะครับ
กดแชร์ก็ได้ กด Like แล้วก็ดี แต่อยากให้กดละอีกที กดติดตามให้แน่เด้อกดติดตามให้แน่เด้อ หมื่นแสนล้านวิว หมื่นแสนล้านวิว EasyHairCut ขอบคุณเด้อครับ